ครับ
ตอนนี้นะครับ
เร็ว
ทุกคนตื่นเต้นหมดฮะ
เต้นครับ
นี่ฮะ มีเสือเจ้ยของเราเป็นไงฮะ เน็ตมาได้ไหมฮะ
แพมเพิร์สน่าจะเต็มแล้วครับแพมเพิร์สน่าจะเต็มแล้วครับ
ใช่ไหม
ครับ
เอาเบียร์อุตส่าห์กินไปรีบปล่อยมันหมดทำไมฮะ โอ้ยนี่สวยมาก
คนนี้น่ะถ้านิ่งอย่างนั้นอ๋อโอเคนึกว่าค้างอยู่อย่างนั้นแล้วเสียวตายเลย
เราบอกขอเทรด Blitz in the sky ได้ไหมฮะ
เฮ้ยทำไมมันค้างอย่างนั้นอ่ะ
มันจอด
มันจอดจอดให้คนลง
โอ้ใหญ่
สถานี
ก็เล่นได้
ขอแล้วระหว่างทาง
ได้ไหมครับ
ไม่ไหวแล้ว
จอดนอกป้าย
เอาละฮะ เอาละฮะ ขอหนึ่งไม้
ไหนไปแล้วเหรอ เข้าแล้วเหรอ
เทรด Blitz in the street
อ๋อกำลังเข้า
in the sky
มีสัญญาณหรือเปล่า
นักข่าวกี่ช่องเนี่ย
เอาละครับ
อ๋อมาดูสิ
มุมไหนถึงจะ
นะฮะ
เห็นชัดๆอ้าวอ้าวของเราก็เริ่มนิ่งซะแล้ว
ได้ไหม เอาละครับ
สูงมาก
ตอนนี้ทุกคนตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นว่าระหว่างไม้สูงๆกับที่สูงๆ อันไหนน่ากลัวกว่ากันนะฮะ
ขึ้นปีนเขาที่ลาวยัง
เอาวินละพันเลยครับอาจารย์
อะไรนะฮะ
เอาวินละเท่าไหร่ครับวินละห้าร้อย
เอาวินเบาๆพอ เดี๋ยวกดผิดกดถูก
มือสั่นเนี่ย ช่วงจังหวะ
มือสั่นนะฮะ
ร้อยหนึ่งก็พอพอค่ากาแฟเมื่อกี้
อืม
เดี๋ยว
ยังไม่เข้าเหรอ
รออีกครึ่งชั่วโมง
โอ้โห
เป็นภูเขา
แตกแล้ว
ภูเขาหิน
จริงกลัว
จริง
ผมว่าต้อง
ถึงว่าว่า
ต้องเต้นกำลังสไตล์หน่อยไหม
มา
อุปกรณ์ลองสอย
มาเอาคอนเทนต์ไม่เอาชีวิต
อันนี้เลยนะฮะ
เข้าใจแล้วใช่ไหม
สุด
แฟนมาให้แฟนมา ตีนางไปของ
โอ้ย
อาร์ต
นี่เดี๋ยวก็สลิงขาด
โอ้โห
ก็เมื่อกี้มันเป็นมุกไอ้เนี่ยมุกมุก
โอ้โห
คือไม่มีใครคือไม่มีใครร้องอุ้ยอุ้ยทานได้พร้อมกัน
เออเทรดเดอร์ไร้นามนะฮะ เทรดเดอร์ไร้สไตล์แล้วนี้ โอ้โหโอ้โห
สลิงก่อนนิดเดียว
มาไหมฮะ เอามาแล้วครับ
มาแล้ว
มามามา
อ่ะใครจะทำข่าวเร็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 ว
เชื่อเลยทุกคนน้ำ
เอาคุณเจ้ยเอาอะไร
ทางไหนชัดกว่ากันครับ
เอาไม่ต้องชัดกดเลยไม่เป็นไร ผมจัดเอง มา
ครับ วันนี้ครับเสือเจ้ยจะมาเสียเท่าไรกับบิสเอ็กว่าบน
เล่นที่สูงเล่นของสูง
บานาฮิลครับผม
อ่าดูครับ
เล่นของสูงก็เล่นที่สูงนะครับกำไรวิรพันธ์นะครับ
ครับมา
วันนี้
มันเขียวหมดเลยเนี่ย
จะใช้ ใช้ pattern อะไรพี่ใหญ่
เขียว
pattern เขียวหมดเลย เพราะว่าอยู่รอบทางเขียวหมดเลย
รอบตัวเรามีแต่
เราไม่ดูเทียนนะครับ
ไม่ดูเทรน
ไปเลยครับ
อ่า เราจะได้ไม่ต้องดูพื้นครับ
พร้อมเมื่อไหร่กดเมื่อนั้นครับ
อ่าจบแล้ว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 
เป็นไงบ้างครับ
เรียบร้อยครับ
เย้อ้าวงั้นต้องงั้นต้องดูพื้นต่อฮะ ดูพื้นต่อ
เรียบร้อยครับ
มันเร็วไป
พันครับ
โอ้โห สุดยอดแน่